สวัสดีครับพบกับสอเนสอีกเช่นเคยนะครับผมมารับทัศนะข่าวสารข้อมูลฟุตบอลแบบเข้มข้นจัดเต็มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีทัศนะฟุตบอลแบบน่าสนใจมานำเสนออีกสามคู่เช่นเคยครับผมแต่จะรวมทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลาลิก้าสองไปเลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับผมในลีกลาลิก้าสเปนสองนะครับผมระหว่างเลบันเต้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนต่ออัลบาเซเต้นะครับผมทางเจ้าบ้านเลบันเต้เองต้องบอกตามตรงว่าฟอร์มช่วงหลังมานี้ก็สวิงไปมาบ้างนะครับผมแล้วตอนเนี้ยบาเออเลบันเต้เนี่ยจ่อจะกลับเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลาลิก้าสเปนได้ไปในปีหน้าแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เลบันเต้ก็รั้งอันดับสองของตารางอยู่ด้วยนะครับผมและฟอร์มห้านัดหลังสุดของเลบันเต้เองก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดคือบุกไปชนะคู่แข่งมาได้สามประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมส่วนผู้มาเยือนอย่างอัลบาเซเต้เองก็ฟอร์มไม่ต่างกันเลยแต่ก็แพ้ไปถึงสองนัดจากห้านัดหลังสุดนะครับผมแล้วก็ชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งนั่นเองนะครับผมนัดล่าสุดก็คือเปิดบ้านชนะคู่แข่งมาได้สามประตูต่อสองนะฮะส่วน head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาช่วงหลังๆเนี่ยมักจะเป็นเลบันเต้ทำได้ดีกว่าแล้วอัลบาเซเต้เนี่ยทำประตูเลบันเต้ไม่ค่อยได้เลยด้วยซ้ำนะครับผมผมเลยมองว่าทีมอันดับสองอย่างเลบันเต้เองก็มีความเหนียวแน่นนะครับผมแล้วได้เปรียบด้วยนะฮะเรื่องเสียงเชียร์แล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับผมส่วนอัลบาเซเต้เองน่าจะต้านแนวรุกต้านทานของ แนวรุกที่จัดจ้านของเลบันเต้ไม่ได้นะครับผมผมมองว่านัดนี้น่าจะมีสองประตูอีกเช่นเคยผมเลยมองว่าใครไปทางเจ้าบ้านเลบันเต้เนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วก็มาที่คู่ที่สองนะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอันดับสิบเจ็ดของตารางอย่างสเปอร์นะครับผม Friday Night นั่นเองนะฮะฟอร์มการเล่นของแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านเนี่ยก็ถือว่าช่วงหลังเนี่ยในลีกเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับผมเพราะว่ายังมีลุ้นที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าอยู่นั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แอสตันวิลล่ารั้งอันดับที่หกอยู่นะฮะผมแล้วมีหกสิบสามคะแนนตามหลังพวกอันดับห้าอันดับสี่อยู่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นนะครับผมนัดนี้เลยจำเป็นต้องการสามแต้มมากๆนะครับผมสำหรับแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านและฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านเองก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับผมห้านัดหลังสุดคือชนะสามแล้วก็แพ้สองนัดนัดล่าสุดนี่คือบุกไปชนะบอร์นมัธได้เฉียดฉิวเลยหนึ่งประตูศูนย์นะครับผมก่อนหน้านั้นก็คือชนะฟูแล่มได้ในบ้านหนึ่งประตูศูนย์เช่นกันนะครับผมถือว่าแอสตันวิลล่าก็ช่วงหลังมาก็ดูฝืดไปบ้างแต่ก็ถือว่ายังทำผลงานแบบยอดเยี่ยมอยู่นะครับผมส่วนทางผู้มาเยือนอย่างสเปอร์เองอย่างที่รู้กันว่าตอนนี้ทิ้งในลีกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าเข้าชิงยูโรปาลีกแล้วนะครับผมกับแมนยูนัดนี้สเปอร์เองน่าจะแจกแต้มอีกเหมือนเดิมนะครับผมด้วยฟอร์มการเล่นในลีกของสเปอร์เองก็ไม่ดีจริงๆนะครับผมในลีกนัดล่าสุดก็คือเปิดบ้านแพ้ต่อคริสตัลพาเลซแบบสองประตูศูนย์แบบงงๆอ่ะทั้งๆที่ทีมของตัวเองก็สู้ได้นะครับผมอย่างที่รู้กันว่าทำให้มองว่าสเปอร์เองน่าจะทิ้งในถ้วยพรีเมียร์ลีกไปแล้วด้วยซ้ำนะครับผมน่าจะไปมุ่งเน้นในศึกยูโรปาลีกซะมากกว่านะฮะแล้ว head to head ของคู่นี้เจอกันมาช่วงหลังจะเป็นทางแอสตันวิลล่าข่มซะด้วยนะครับผมเพราะว่าสเปอร์เองช่วงหลังเจอแอสตันวิลล่าทีไรก็โดนอัดมาโดยตลอดนะฮะแล้วนั้นเนี่ยผมก็มองว่าด้วยความสำคัญของทั้งสองทีมแล้วแอสตันวิลล่าน่าจะให้ความสำคัญกับ พื้นที่ในยูโรยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าอยู่พอสมควรแล้วส่วนสเปอร์เองก็น่าจะไปมุ่งเน้นเอาในยูโรปาลีกผมเลยมองว่านั้นเนี่ยแอสตันวิลล่าชนะได้น่าจะมี สอง มี สาม ประตูเลยด้วยซ้ำนะครับผมผมเลยมองว่าใครไปทางเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วก็มาที่คู่สุดท้ายคู่ที่สามนะครับผมระหว่างเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการเยือนทีมอันดับ สิบหก ของตารางอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมต้องบอกตามตรงว่าเหมือนคู่ที่แล้วเลยครับผมเพราะว่าเชลซีเองยังต้องการคะแนนเพื่อที่จะลุ้นพื้นที่ยุโรปในปีหน้านะครับผมส่วนทางแมนยูเองตอนนี้ได้เข้าชิงยูโรปาลีกกับสเปอร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็น่าจะทิ้งเหมือนกันนะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกในปีนี้นะฮะก็น่าจะไปมุ่งเน้นในยูโรปาลีกเพื่อที่จะเอาโควต้าทางลัดไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับผมสำหรับแมนยูแล้วฟอร์มการเล่นของเชลซีเองช่วงหลังต้องบอกตามตรงว่าดีมากๆนะครับผมชนะได้ทั้งลิเวอร์พูลนะครับผมแล้วก็ชนะได้ทั้งเอเวอร์ตันเลยจากเมอร์ซี่ไซด์นะฮะแล้วห้านัดหลังสุดคือแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นคือนัดล่าสุดคือบุกไปแพ้ต่อนิวคาสเซิลสองประตูศูนย์แต่ก่อนหน้านั้นคือชนะมาสี่นัดรวดเลยนะครับผมสำหรับเจ้าบ้านอย่างเชลซีเองส่วนทางผู้มาเยือนอย่างแมนยูก็อย่างที่รู้กันว่าอย่างที่บอกไปเลยว่าแมนยูเองนั้นทิ้งในถ้วยพรีเมียร์ลีกไปแล้วเรียบร้อยแล้วนัดล่าสุดอ่ะขนาดแบบเจอเวสต์แฮมอ่ะรู้ทั้งรู้ว่าเวสต์แฮมเล่นบอลช้าเล่นบอลแบบไม่ได้แบบเน้นรุกมากอ่ะแต่ก็ยังแพ้คาบ้านต่อเวสต์แฮมไปสองประตูศูนย์ผมเลยมองว่าแมนยูเองเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ชนะใครมาติดต่อกันหลายนัดมากแล้วด้วยนะครับผมทั้งแพ้เวสต์แฮมแพ้เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เสมอต่อบอร์นมัธเนี่ยโอ้โหถึงถึงว่านะครับผมแมนยูเนี่ยน่าจะไปมุ่งเน้นในยูโรป้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมสำหรับทีมของอโมริมส่วน head to head ของคู่เนี้ยก็จะเจอกันมาจะผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาโดยตลอดแล้วทำสกอร์กันได้เยอะมาโดยตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเชลซีชนะเชลซีก็จะชนะเยอะถ้าแมนยูชนะแมนยูก็ชนะเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็น สามศูนย์ สี่หนึ่ง มีตลอดนะครับผมน่าจะทำประตูกันได้เยอะตลอดแต่นัดเนี่ยด้วยความสำคัญอย่างเหมือนคู่ที่แล้วเลยว่าด้วยความสำคัญของคะแนนด้วยความสำคัญของตำแหน่งอ่ะผมมองว่าเชลซีน่าจะให้ความสำคัญกับถ้วยพรีเมียร์ลีกมากกว่าแมนยูนะครับผมผมเลยมองว่านั้นเนี่ยแมนยูแจกแต้มอีกเช่นเคยใครไปทางเชลซีเจ้าบ้านเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับและสามแมตช์สุดเด็ดประจำวันนี้ที่ผมจัดให้ก็จะมีเลบันเต้นะครับผมแอสตันวิลล่าแล้วก็เชลซีนะครับผมใครไปตามนี้บอกได้คำเดียวครับผมว่าชาวแก๊งหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแน่นอนครับผมแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับผมเพื่อนๆชาวแก๊งท่านไหนสนใจเข้าร่วมครอบครัว วี ไอ พี เดียวกับผมแค่ทุกคนปัดขวาไปที่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์อ่านทำความเข้าใจสักนิดนึงลองคลิกเข้าไปในนั้นรับรองได้เลยว่าชาวแก๊งหวานเจี๊ยบได้หวานเจี๊ยบทุกวันแน่นอนครับ